เมื่อเช้านี้ฝนตกนะคะ พี่ๆทุกคน ประมาณตีห้าค่ะ ตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ต้นแห้งแล้วค่ะ ลุงก็เลยรีบออกมากรีดยางเลยนะคะ พี่ๆทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้ลุงจะเก็บขายแล้วนะคะหน้าฝนเรารอไม่ได้นะคะ พี่ๆทุกคน ต้นแห้งตอนไหนคือกรีดตอนนั้นเลยนะคะลุงลุงจะกรีดเสร็จประมาณบ่ายสามนะคะ สองทุ่มลุงก็จะออกมาหยอดน้ำกรดนะคะ พี่ๆทุกคน ถ้าฝนไม่ตกนะ แต่ถ้าฝนตกตอนไหนก็คือ รีบวิ่งหยอดน้ำกรดตอนนั้นเลยค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนนะคะ เราต้องแข่งกับฝนนิดนึงค่ะ พี่ๆทุกคน วันนี้เป็นมีดสุดท้ายแล้วนะคะ พรุ่งนี้ลุงก็จะเก็บแล้วค่ะ